สวัสดีค่ะ ดิฉันนิชากุลทรัพย์เลิศสัจยานค่ะ หรือพี่ปุ๋ยนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ปุ๋ยก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทซูเรียนนะคะ ก็คือตัวโมนาโคตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ลดไขมันในหลอดเลือดนะคะ หรือคอเลสเตอรอลนั่นเองนะพฤติกรรมในการกินของคนปัจจุบันนี้ชอบของทอดและโดยเฉพาะน้ำมัน ตัวพี่ปุ๋ยเองเนี่ยนะก็จะมีปัญหาของไขมันในหลอดเลือดสูงเนี่ยถามว่ารู้มานานแล้วยังจริงๆรู้มานานแล้ว นะคะแต่ไม่เคยบอกใครพี่ปุ๋ยก็ทานของทอดเป็นประจำพออายุสี่สิบกว่าแล้วก็เริ่มไปหาหมอ เริ่มไปตรวจสุขภาพว่าเออร่างกายเราเป็นอย่างไรก็เจอเลยค่ะนะคะหมอบอกว่าไขมันสูงมากนะคะแต่ขณะที่หมอบอกว่าควรจะต้องทานยาแล้วนะครับนะคะแต่ตัวพี่ปุ๋ยเองเนี่ยไม่ไม่ไม่เลือกที่จะ ใช้ยาเป็นตัวแก้ปัญหา พี่ปุ๋ยก็บอกกับตัวเองว่าเออเดี๋ยวฉันจะมาคุมอาหารเออฉันจะไม่กินของทอดแล้วนะเดี๋ยวฉันจะออกกำลังกายนะแต่มันทำไม่ได้ แล้วมันไม่เคยทำได้ค่ะเมื่อเราทำไม่ได้แล้วเราก็ไม่เลือกที่จะกินยาเราก็ปล่อยแบบธรรมชาติก็คือไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะคะอยู่มาได้ทุกวันนี้ บอกว่าเรากินสินค้าซูเรียนหลายตัวอย่างเช่นตัวบียังเนี่ยนะพี่ปุ๋ยบอกแล้วเนี่ยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ซึ่งการที่เรามีไขมันในหลอดเลือดสูงเนี่ยนะคะแล้วเรายังไม่เป็นอะไรทำไมเรายังไม่เป็นอัมพาตทำไมเรายังไม่ป๊อก นะเพราะว่าเรามีสินค้าซูเรียนหลายตัวที่ช่วยช่วยช่วยเราอยู่ทีนี้อาการอาการของเอ่อคนที่มีไขมันในหลอดรู้สึกพี่ปุ๋ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะแต่ตัวสำหรับตัวพี่ปุ๋ยเองเนี่ย มันจะมีอาการแบบมึนหัว หัวมันหนักหนัก ตามันเหมือนกับคนแบบ เนี้ยเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลานะคะสมองมันตื้อ นะคะตัวมันหนัก แล้วก็มันเหมือนซึมซึมซึ่งเสื่องนะคะไม่ค่อยมีพลัง นะครับเพราะว่าเรามีไขมันในหลอดเลือดสูง นะคะมันจะมีอาการแบบเนี้ยสำหรับตัวพี่อุ๋ยเองคนอื่นเป็นไงพี่อุ๋ยไม่ทราบนะคะแต่ตัวพี่อุ๋ยเป็นอย่างนี้นั้นก็โชคดีค่ะที่ที่ได้กินผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นกลุ่มแรกที่ได้ทดลองคือหลังจากที่พี่อุ๋ยได้ทานได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนก็คือกระปุกหนึ่งก็มีหกสิบเม็ด นะคะทานทานได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็คือเช้า หลังอาหารหนึ่งเม็ด แล้วก็ตอนเย็นหลังอาหารอีกหนึ่งเม็ด นะคะทานวันละสองเม็ดทานมาติดต่อกันเรื่อยเลยนะคะ คุณเชื่อไหมหนึ่งเดือน ผลออกมาเป็นยังไงรู้ป่ะ ไขมัน ใน หลอดเลือดพี่ปุ๋ยหรือคอเลสเตอรอลเนี่ยจากสามร้อยสิบเจ็ด เหลือสองร้อยสาม พูดแล้วขนลุกนะขนลุกนะไตรกลีเซอไรด์สามร้อยห้า เหลืออะไรรู้ป่ะเก้าสิบสุดยอดมากเลย แอล ดี แอล นะคะจากสองร้อยสามสิบเก้า เหลือหนึ่งร้อยสิบห้า คุณรู้ไหมตัวพี่ปุ๋ยเองนะคะ ไขมันเนี่ยเป็นค่า แอล ดี แอล นี่คือเรียกไขมันเลวนะสองร้อยสามสิบเก้า ไขมันดีไม่มีเลยนะคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะเพราะพี่ปุ๋ยมีโมนาคอลที่จะมาดูแลตัวเองเราจะกินยังไงล่ะพี่ปุ๋ยจะมี เคล็ดลับมาบอก นะคะคือกินโมนาคอลด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ คุมอาหารสามสิ่งเนี้ยเราควรจะต้องทำ ใช่ไหม เพราะว่ากินของดีเข้าไปเราก็ต้องทำเดือนต่อมาพี่ปุ๋ยก็พิสูจน์ พิสูจน์อีกค่ะ ฉันจะไม่ออกกำลังกาย ฉันจะกินอะไรก็ได้ที่ฉันอยากกิน ฉันจะกินของทอดฉันจะทำทุกอย่างฉันอยากรู้ว่าโมนาโคมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่า ขวดที่สองหลังจากทานหมดแล้วก็ไปเช็ค ไปเช็คเลือด ปรากฏว่าลดค่ะ นะคะลดลงแต่ ลดลงน้อยกว่า น้อยกว่าที่เราจะควบคุมอาหารกับออกกำลังกาย คุณว่าโอเคปะ แต่ถ้าคุณอยากได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดกันเป็นแบบหลัก ไตรกลีเซอไรด์ลดไปเลยสองร้อยคุณก็ต้องออกกำลังกายช่วยอีกนิดนึง อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือ ควบคุมอาหารไม่กินของทอด อย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่ปุ๋ยแชร์นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่พี่ปุ๋ยทานโมนาโคมาได้สามกล่องตัวนี้ทานได้สามกล่องแล้ว อาการมึนหัว อาการ หัวหนักๆตาที่มันแบบสลึมสลือทั้งวันหลังจากที่เรากินเอ่อโมนาโคแล้วเนี่ยอาการนี้มันหายไปเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันเกิดจากโมนาโคนี่เองฉะนั้นอันเนี้ยพี่ปุ๋ยบอกแล้วว่ามันสุดยอดจริงๆอยากให้คุณมาทดลองใช้โมนาโคตัวนี้ดู นะคะคนที่คุมอาหารลดอาหารดีอยู่แล้วนะสิ่งที่เขาทำมาดีอยู่แล้วแล้วเขา ผอมลงนี่ดีนะคะเขาทำดีแล้วเขาทำเขาทำถูกแล้ว แต่ไขมันไม่ไปไหนเรื่องถึงบอกว่าไขมันในหลอดเลือดหรือคอเลสเตอรอลมันออกจากร่างกายยากมากเลยค่ะ แต่โมนาโคช่วยได้ค่ะ นะคะ